ตัวเรา
เนี่ยเปิดก่อน
ดราม่าเฮฮาโศกเศร้า ผิดที่เราอ่อนไหว บอกมา ได้เจอคนดี
แล้วเสียงที่นี่ดู
ซ่อนไว้ด้วยความสวยงาม ร้ายเรื่องคนผ่านป่านละครแทนอตัวเรา
เนี่ยเปิดก่อน
ดราม่าเฮฮาโศกเศร้า ผิดที่เราอ่อนไหว บอกบาง ได้เจอคนดีเขาเข้ามาดูแลใจ มอบความรักและห่วงใยเป็นเหมือนกำไรสวรรค์ส่งมา ไอ้ดีทุกอย่างน้องทำพังด้วยการไขว่คว้า แอบนอกใจอายเสียน้ำตารับเขาเข้ามา ด้วยความเต็มใจ เจอดีจนได้ คนใหม่บ่สมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมาจนน้องภาวะนี่หรือเวรกรรม ร่างกายภายพองต้องจำยอมให้เขากระทำ ถูกรังแกผู้ยี่ผู้ยำฝากรอยช้ำก่อนทิ้งจากไป แต่งตัวสวยๆบ่ได้ตั้งใจ อ่อยภัย มาที่ที่เดิมมองพักใจ เก็บของเหลือใช้ที่กองขยะ น้ำฟ้าตกสาชีวิตพังหมดแล้วละนะ รักลิขิตจากฟ้าบ่โทษชะตา โทษใจบ่มักดี เจอดีจนได้ คนใหม่บ่สมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมาจนน้องภาวะนี่หรือเวรกรรม ร่างกายภายพอง
เสียงก็ต้นฉบับเลย
ต้องจำยอมให้เขากระทำถูกรังแกผู้ยี่ผู้ยำฝากรอยช้ำก่อนทิ้งจากไป แต่งตัวสวยๆบ่ได้ตั้งใจ อ่อยไผ มาที่ที่เดิมมองพักใจ เก็บของเหลือใช้ที่กองขยะ นางฟ้าตกสาชีวิตพังหมดแล้วละนะ ยอมรับลิขิตจากฟ้าบ่โทษชะตาโทษใจบ่มักดี นางฟ้าตกสาชีวิตพังหมดแล้วละนะ ยอมรับลิขิตจากฟ้าบ่โทษชะตา โทษใจ บ่มักดี นี่แหละมิวสิกเลย ดาวรุ่ง
จัดไปเลยเผ็ดคูณสอง Supreme ใหม่นิชชินรส Extreme ไก่เผ็ดเพิ่ม Ghost Pepper ร้อนแรงกว่าเดิมสองเท่า
เพลงมิวสิก
ได้ล่ะเปิดไมค์เปิดไมค์เก่งตัวเนาะ
ไม่เอาเต้นกันใส่เพลงเร็วอ่ะจ้ะ
หมดแล้วกันรีวิว สี่ตัวเต้นได้บ่ เพลงเจ้าของเต้นได้บ่ ฮะ เต้นได้บ่เพลงเจ้าของ มันจักทุ่มจักยามเนาะเขาเคอร์ฟงเคอร์ฟิวเลยบ่นี่ เศร้าขั้นในมื้อแลง คนเบิ่งเจ้าตั้งห้าร้อยคุณตอนนี้นะเจ้าถ่ายทอดสดจะเบิ่งที่ละ โอ้ย
ถ่ายยา ถ่าย
แต่ท่าเบิดสมอง ท่าเบิดแล้วท่ายาเบิดสมองพี่น้อง
เจอดีจนได้ คนใหม่บ่สมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมา ยอม ไว้ หรือเวรกรรม
เอองามเลยว่ะ
ร่างกายไปพอ ต้องจำยอมให้เขากระทำ ผู้รังแกผู้ยี่ผู้ยำปากรอยช้ำก่อนทิ้งจาก ไป
เต้นให้ดูหน่อยจ้าว่าซั่นเพลงซ่าเต้นบ่เป็นว่าจ้ะ
มาที่ที่เดิม มองพักใจ เก็บของเหลือใช้ที่กองขยะ น้ำฟ้า
อยากยื่นเลยพี่น้องนั่งด้นกับปวดขา
ยอมรับ จากฟ้า โทษชะตา ใจบ่มัก น้ำฟ้าตกสา ช
อืมี
วิตพังหมดแล้วละนะ ยอมรับลิขิตจากฟ้า โทษชะตา
ลองเบิงลองเบิง อันหน้ากล้อง
โทษใจ
ลองเบิงลองเบิง
บ่มักดี
เฮ็ดคือเจ้าของแสดง เอ็ม วี เอง รีวิวรีวิวก็
เนี่ย
ลองเบิงลองเบิง อ่ะลองเบิงลองเบิงลองเบิง
ไม่เอา
อีหยัง
ไม่
อ้ายเฮ็ดหยังเพลงของเจ้าของอ้ายเฮ็ดหยังอ่ะขอบคุณพี่น้องเพิ่น
ไว้ ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อกด
น่ารักดีนะคะวันนี้
ซับสไครบ์ พี่น้องนี่เพลงนางฟ้าถังขยะนะครับผม
เพราะว่า
มีอย่างอีกงานกล่องวงจรปิดงานงานปวกมดหนูแมลงสาบนะครับผมเดี๋ยวไปกำจัดหอดบ้านนะครับผมหอดบ้านหอดซองให้พี่น้องเลย
ค่ะ
งานกำจัดปวกมดหนูแมลงสาบเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นำนะครับผมฝากไว้นำอย่าลืมนะครับผมช่อง YouTube ของน้องไตตันฟิล์มน้องไตตันฟิล์มนะครับผมเนาะตอนนี้ตอนนี้กำลังรอยอดวิวคือกันเด้อพี่น้องเด้อรอยอดวิวคือกันนะครับขอบคุณหลายๆที่ซอยนะครับผมซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ
ค่ะ
เนาะพักด้านให้ตาเฮามีเสมอ เสมอมานะครับผมขอบคุณหลายๆที่ให้ให้กี
ให้แสนเร็วๆนะคะให้แสนวิวเร็วๆนะคะจะได้ไปคอนเสิร์ตเร็วๆ
อ่า จะได้ไปงานคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ให้ถึงแสนวิวเร็วๆนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
จัดไปค่ะจัดไป
ขอบคุณหลายๆครับผมเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ